สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำเมนูน้ำสมุนไพรกันบ้างนะคะ ในเมนูน้ำมะตูมต้มค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมีวิธีการทำแล้วก็วิธีการคำนวณต้นทุนแบบคร่าวๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็ต้มน้ำ สาม ลิตรให้เดือดก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แว่นมะตูมลงไปนะคะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ก่อนใช้ก็นำไปล้างทำความสะอาดสัก สองถึงสาม น้ำนะคะ เพื่อเอาฝุ่นเอาผงออกก่อนนะคะ เราก็ต้มต่อด้วยไฟกลางประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้กลิ่นและสีของเนื้อมะตูมออกมานะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของเนื้อมะตูมตากแห้งที่แอดซื้อมาจากในแอป Shopee นะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเพียง หนึ่งร้อยสาม บาทเท่านั้นค่ะ ก็ซื้อในช่วงจัดส่งฟรีก็จะคุ้มมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ แอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปค่ะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้มมาจนครบเวลาแล้วค่ะ น้ำมะตูมของเราก็ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีเข้มสวยน่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเอาไปกรองกันค่ะ เราก็นำมากรองผ่านถุงชงกาแฟค่ะ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะ หรือถ้าใครไม่มีค่ะ จะใช้เป็นผ้าขาวบางธรรมดาก็ได้ค่ะ นี่นะคะ น้ำมะตูมของเราที่ได้ก็จะมีความใสแล้วก็น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปจำนวน สามร้อย กรัมค่ะ ในเรื่องของความหวานนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ จะค่อยๆทำค่อยๆชิมก็ได้ค่ะ วันนี้ในคลิปเราเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยธรรมชาติแบบไม่ฟอกสีค่ะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้น้ำมะตูมของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ค่ะ เราก็คนจนน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราจะนำไปบรรจุใส่ขวดกันเลยค่ะ ขวดที่ใช้วันนี้ก็เป็นขวดทรงกลมไซส์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายส่งบรรจุภัณฑ์นะคะ หรือจะเอาง่ายๆก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ในแอป Shopee ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปนะคะ ก็เทน้ำให้จนถึงคอขวดนะคะ เสร็จแล้วก็มาปิดฝากันเลยค่ะ ก็เอาฝาครอบลงไปที่ปากขวดนะคะ แล้วก็กดให้ดังกรึกค่ะ แล้วก็หมุนอีกทีนึงให้แน่นค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับน้ำมะตูมต้มสูตรนี้นะคะ หนึ่งสูตรก็จะบรรจุในขวด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ขวดนะคะ ต้นทุนก็ตกอยู่ขวดละ สี่ บาทกว่าๆค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปขายได้ในราคาตั้งแต่ สิบ บาทถึง สิบห้า บาทหรือ ยี่สิบ บาท แล้วแต่สถานที่ได้เลยนะคะและอายุการจัดเก็บเพื่อนๆสามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ เจ็ด วันค่ะ หรือถ้าใครทำทานเองนะคะ กลัวทานไม่ทันก็เก็บไว้ในช่องฟรีซได้เลยค่ะ อยู่ได้เป็นเดือนนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์สำหรับติดขวดสินค้าของเรานะคะ ให้ดูมีความหรูหราน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้นก็จะทำให้สินค้าของเราดูไม่แพงด้วยค่ะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ ก็เลือกแล้วก็ไปตัดสินใจดูค่ะ ตัวสติกเกอร์นี้แอดก็ซื้อมาจากในแอป Shopee อีกเช่นกันค่ะ ในราคา ห้าร้อย ดวงเพียง สามสิบ บาทค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ แอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็สามารถเข้าไปกดเลือกซื้อได้ตามชอบเลยนะคะ นี่นะคะ หนึ่งม้วนก็จะมีหลายลายมากๆเลยค่ะ ตกชิ้นละแค่ หก สตางค์เองนะคะ ก็ถูกมากๆเลยค่ะ และท้ายคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบแบบคร่าวๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านหนูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ